ครับต้องกราบสวัสดีวัยรุ่นเดินดงทุกคนนะครับวันนี้จะมาแจกเซอร์ปิโก้ครับรถแข่ง รถสนามเลยครับคันนี้ ทรงนี้เป็นทรงสนามครับทรงแข่งแบบ สไตล์แรงๆแหละพวกสนามอะเขาทำ อันนี้คือทรงซิ่งนะครับจัดโดยเทนซิ่งนะครับแล้ว เราจะมาดูชุดหน้าครับว่ามีอะไรบ้าง ชุดหน้าก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่า รถสนามก็ต้องไล่เบานะครับอันนี้เป็นโช้คอะไรวะเนี่ย โช้คเป็นโช้ค stage 6นะครับ โหลดนะครับ แล้วก็ล้อมาดูล้อเป็นของเอสตองนะครับ ขอบเล็ก จานเป็นจานแต่งนะครับแล้วก็มีปั๊ม แบมโบ้โลโก้ดำเฮ้ยปั๊มแบมโบ้ดำแต่งครับผู้ปิดแล้วก็ มีสายปลดด้วยนะครับ ทีนี้ หน้ากาก หน้ากากนี่เป็นหน้ากากแต่งนะครับ ทำสีโดยเทนซิ่งนะครับ เขียนอะไรเนี่ย แล้วก็มี มันมีแฮนด์แต่งนะครับแฮนด์ เขาย่นมาหรือเปล่า แฮนด์ย่นทรงหมอบนะครับหมอบ แล้วก็มี ปั๊มนี่ก็เป็นปั๊มเดิมนะครับปั๊มเดิม ไล่เบานะครับส่วนใหญ่ไล่เบาหมดแล้วก็มี ถังน้ำมันแต่ง ถังน้ำมันแต่งครับ ถังน้ำมันแต่งกับปาดนะครับแบบสวยๆเลย ครับ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์นิดหน่อยพวก นี่สติ๊กเกอร์บนถังนะ สวยๆเลย แล้วก็มี เครื่องเป็นเครื่อง ของ เครื่องรถแข่ง เครื่องรถแข่งสเต็ปสนาม คาบู คาบูนี่เปิดดูสดเลยครับ มาดูเบาะนะเบาะเป็นเบาะกระดานครับแบบ เบาะกระดานแบบเรียบๆสวยๆเลย ทรงแข่งสไตล์สนามอ่ะ ท่อเป็นท่อแดงบางทรายนะครับ นี่สวยๆแล้วก็ โช้คเป็นของไนตอนนะครับ ไม่มีกระปุก เรามาดูอาร์มอาร์มนี่เป็นอาร์มสร้างนะครับแบบ สร้างแบบสนามเลย สนามเขาใช้กันนะครับ ล้อหลังนี่เป็นของเอสตองนะครับ เอสตองแบบยางหลังนี่จะใหญ่กว่าล้อหน้านะครับ นิดหน่อยนะครับไม่เยอะมาก เราให้ดูรถ แล้วมันนี้คือไม่มีเบรกด้วยนะครับ เราให้ดูรอบๆคันนะครับว่าทรงมันเป็นยังไงครับ ครับ ตอนนี้ก็จะมาวิ่งที่บุรีรัมย์นะ ไปวิ่ง ไปวิ่งจับเวลานะครับ จับเวลาดิ แล้วเราก็มาแข่งกันนะว่าสนามใครจะแรง รถสนามอะ ไป นี่ถ้าหมอบอยากสวยนะ ถ้าหมอบอยากสวยนะ กระโดดนอนด้วยครับ นี่ แบบสวยครับสวยๆเลยถ้าแบบตรงมาโคตรได้ครับ เข้ามาลองดูครับว่าก็ลองมาโหลดกันดูนะครับว่ามันตรงมันดีแค่ไหน สไตล์สนามอะ รถสนามแบบสองจังหวะอันนี้คือคลิปแรกนะครับที่ผมมาแจกนะ นี่บอกเลยแบบบอกเลยว่าคลิปแรกที่แจกของสองจังหวะนะครับ อันนี้ตั้งใจมากครับจาก เทนซิ่งนะครับ ครับตอนครั้งแรกเราแข่งไปแล้วนะครับครั้งที่สองจะเป็นการจับเวลา ว่าใครจะเร็วกว่า เอา ทำไปเริ่มนะ ออกไปแล้วครับมาดูว่ามันทำเวลาได้ ดีขนาดไหนครับรถสนาม รันแรก7 วิครับรันแรก รันต่อไปเท่าไหร่ เราดูรันต่อไปนะ รันต่อไป17 วิโอ้โหก็ถือว่าเร็วอยู่นะ7 วิอ่ะ คือ แรงๆเลยครับอันนี้ ครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็สำหรับคลิปหน้าจะให้แจกอะไรก็สามารถเม้นมาได้นะครับขอบคุณครับ